สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเต๋นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ลงมานะครับสวนเจ้านายอีกแล้วเนาะนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะพร้าวนะครับ นี่ก็เป็นบ่อปลา ป่ากล้วยนะครับ ป่ากล้วย เดี๋ยวไปดูกล้วยกัน ว่ามีหัวปีไหม นู่นก็ สูบน้ำจากข้างนอกนะครับ เอาเข้าร่องสวนอีกแล้วนะครับ สวนร่องนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะที่ ที่ผมมาสูบจับปลานะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะมาจับปลานะ วันนี้จะมาดูหัวปีกล้วยเฉยดูกล้วยดู เดินดูสวนของเจ้านายเฉยครับ เศรษฐกิจแบบพอเพียงก็มีหลาย เยอะนะครับ กล้วยหลายเครือมากเลย เห็นอยู่เนาะหัว เป็นเครือกล้วยนะครับ หัวปีออกใหม่ แม่ลูกอ่อนนะกินหัวปีนะครับ บำรุงนมนะครับบำรุงน้ำนม นี่ก็รอยเขาตัดไปแล้ว เครือกล้วย นี่ก็เป็นนานะครับ แกก็ จะทำนะครับ แต่ปีที่แล้วน้ำเยอะ ไม่ได้ทำ นี่ก็ต้นอะไรเนี่ยพยุงเหรอ แกปลูกไว้นะครับ ต้นพยุงกำลัง ผลัดใบใหม่นะครับเนี่ย บรรยากาศตอนเย็นๆที่สวนนะครับ นี่ก็ต้นเป็นต้นแคนา แคนาปึ๊บ เจอหัวปีแล้ว หนึ่งหัวนะครับนี่ต่ำๆเลย หัวปีกล้วยนะครับ ทำได้หลายเมนูมากเลยหัวปีเนี่ยเดี๋ยวตอนกลับจะต้องเก็บแล้วหัวปีจองแล้วนู่นก็อีกเครือหนึ่งกล้วย ส่วนนู่นก็เป็นโรงเลี้ยง สัตว์ปศุสัตว์นะครับโอ้นี่มะกอก นี่สะเดา เดานะครับ น่าจะขมน่าดูนี่ ยอดแดงขนาดนี้สะเดา สะเดาน้ำปลาหวานเนาะนะครับ แคนาต้นแคนาใหญ่มาก ดูภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ต้นตาลสวยมากเลยครับ ตัดกับแสงอาทิตย์ตอนเย็น ไข่หอยเชอรี่นะเพื่อนๆหอยเชอรี่ที่เขาเอาไปตำใส่ส้มตำหรือไปตำป่าเนี่ยไข่เขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ซึ่งในนาก็มีเยอะนะครับหอยเชอรี่ ก็ มีการบริโภคอย่างแพร่หลายนะครับสำหรับหอยเชอรี่เนาะ ทำได้หลายเมนูด้วยนะครับโอ้มีปลาด้วยไม่รู้จะจะเห็นเปล่าปลาเยอะมากครับในนี้ นู่นไข่หอยเชอรี่ไกลๆนู่นครับ สีชมพู ถ้ามีโอกาสก็จะมา นอนดักปลาไหลนะครับในสวนเจ้านายสักวันหนึ่ง นี่ก็กล้วยอีกแล้วเครือหนึ่งอีกแล้วนะครับกล้วยเยอะจริงๆครับแกปลูกไว้แกก็ไม่ได้ไปไหนนะ พอกล้วยเริ่มสุกหรือเริ่มแก่แกก็จะตัดนะครับไปที่บริษัทนะครับที่โรงงาน เอาไปให้พนักงานไว้กินกันนะครับ นี่ดูแล้วก็น่าจะเป็นกล้วยหอมนะแต่ว่าอาจจะขาดการบำรุงรักษานะครับ การใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยเนาะถึงลูกไม่ ไม่โตเท่าไหร่ แต่ไม่น่าใช่กล้วยเล็บมือนางนะครับน่าจะเป็น กล้วยหอมนะครับเนี่ยเครือนี้ นี่ก็เป็นรอยกองไฟครับที่ผมมาสูบนะครับสูบ สระเนาะสูบบ่อแล้วก็ได้ปลาได้หอยมาก็มานี่แหละครับมาทำกินตรงนี้นะครับมาเผาหอยเผาปลากินนะครับ ตรงจุดนี้ ดูภาพบรรยากาศรวมๆนะครับ เจ้านายก็เริ่มเอาน้ำด้านนอกเข้าแล้วนะครับ ว่าน้ำนี่สำคัญนะครับในการทำเกษตรเนาะนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆนะครับพามาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับตอนเย็นๆนะครับ ดูวิวไปนะครับ นะครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรเพื่อนๆดูนะครับก็นี่ลงมา ชมบรรยากาศ ยามเย็นนะนู่นก็ถนนนะครับ รถวิ่งสัญจรกัน ภาพรวมๆก็ประมาณนี้อาจจะได้ถ่ายไม่ทั่วนะครับเพราะว่า สวนแกปลูกของไว้เยอะมากนะครับที่สวนเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนมาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บรรยากาศแบบ บ้านนอกนะครับ มีเสียงนกนะครับ ร้องตอนเย็นๆด้วย ไปเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บหัวปีเมื่อกี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย